และนี่เลยครับคือ L'Oreal Paris Family ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณณิชา ณัฐนิชา คุณพีพีกฤษฏ์และคุณชมพู่อารยาครับ นี่เลยครับการตอกย้ำความเป็นแบรนด์ความงามอันดับหนึ่งของโลก L'Oreal Paris นะฮะ สวัสดีทั้ง 3 ท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ เอาละฮะ เรากำลังเข้าสู่ Worth It Talk ครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณโพลี่นะฮะ กลับขึ้นบนเวทีครับ เพื่อร่วมพูดคุยนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านบริหารคนสำคัญของเราอีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับ L'Oreal Paris Brand General Manager ครับ มาพูดคุยกันนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวให้ทั้ง 3 ท่านได้ทักทายแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆทุกคน เริ่มจากคุณณิชากันเลยครับ
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะกับ L'Oreal นะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนทางไลฟ์ด้วยนะคะ
นี่ปรบมือกับคุณณิชาด้วย นี่คือ newest addition to the family เลย แล้วทราบมาว่าเพิ่งเปิดตัวแบบสดๆร้อนๆ ทุกคนเพิ่งทราบกันเลย
ค่ะ
โอเค ยินดีด้วยมากๆนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
คนต่อไปพีพีครับเชิญเลย
แนะนำยังไงดีอ่ะ
อะไรนะคะ
พี่ส้มหนูต้องแนะนำตัวไงดีเนี่ย
เอาแบบพีพีเลยค่ะ
ก็สวัสดีครับพีพีนะครับผมสวัสดีทุกคนทางไลฟ์ด้วยนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ปังที่สุดนะฮะ Happy Birthday ย้อนหลังด้วย
ขอบคุณครับ
นี่จะบอกว่าเป็นอีเวนต์แรกในอายุ 24 ปี
ใช่ครับผม
ของพีพีเลย ปังต่อเนื่องมาก แม่เชิญครับ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่กำลังดูทางไลฟ์ด้วยนะคะ ก็ดีใจมากค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่มากๆนะคะของชมแล้วก็ของทางL'Oreal Paris Thailand เองนะคะ ก็ดีใจที่วันนี้ได้มาแล้วก็ที่สำคัญเลยก็อยากจะขอต้อนรับน้องๆทั้งสองคนอย่างเป็นทางการค่ะ สู่ครอบครัว L'Oreal Paris ค่ะ
ปรบมือนะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเนาะ
ไปแล้ว
นอกจากจะเป็น mother of three แล้วยังเป็น mother of another two ด้วยนะฮะ <laughs> ใช่แล้วครับ ขออนุญาตถามคุณโพลี่เลยครับ แน่นอนแต่ว่าทุกคนอาจจะทราบคำตอบในใจ แต่อยากได้ฟังจากท่านผู้บริหารครับว่าคุณโพลี่ทำไมต้องเป็น 3 คนนี้ครับ
จริงๆ แล้วเริ่มต้นจาก because you are worth it คำคำนี้เป็นสิ่งที่ อยู่ at heart ของเราเสมอว่าถ้าเราจะร่วมงานกับใครหรือเราจะ welcome ใครเข้ามาใน family เราต้องเชื่อมั่นว่าทั้งหมดทุกคนนี้ที่อยู่ตรงนี้ worth it จริงๆ ค่ะ
เนาะ
มีความ worth it ในแบบของตัวเอง
แบบตัวเองเนาะดีมากเลยนะครับ ก็อย่างที่คุณคริสบอกเมื่อสักครู่นี้ because you worth it คำว่า worth it สองคำสี่คำเนี่ยแต่มันมากกว่า
มากกว่าสโลแกน
คำ เนาะมันยิ่งกว่า tagline อีกนะครับมันเป็น identity ของแบรนด์แล้วก็ของทั้ง 3 คนนี้เลยจริง ๆ นะครับ แล้วขออนุญาตถามเลย เพราะว่าทราบมาว่ากว่าที่จะมาถึงวันนี้ที่จะทุกคนยอมรับที่ตัวเองยอมรับตัวเองทราบมาว่าก็มีจุดเปลี่ยนเช่นเดียวกัน อยากให้ได้แชร์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ทราบได้ไหมครับทั้งที่อยู่ที่นี่เราก็ได้รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วย คุณณิชาก่อนเลยเล่าถึงจุดเปลี่ยนให้ได้ฟังหน่อย
ก็สำหรับณิชาเรื่องที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยของณิชาก็คือ คำวิพากษ์วิจารณ์ค่ะแล้วก็การตัดสินจากคนภายนอกที่มองเราเข้ามาอะไรเงี้ยคือ เข้าใจแหละว่าคนมักจะมีความคาดหวังแล้วก็บางคนก็จะตัดสินไปแล้วว่าเอ้ยณิชาเรียบร้อยอ่ะแล้ววันไหนที่ณิชาไม่ได้เป็นแบบที่เขาคาดหวังไว้
อืม อืม
เขาก็รู้สึกผิดหวังแล้วก็อาจจะ มีคำพูดบางอย่างที่ทำให้เราเองก็รู้สึกเสียใจได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วในตอนนั้นที่
อืม
คือณิชาเข้าวงการมาตั้งแต่ ตอนอายุ17อะค่ะพอมาเจอสิ่งนี้เลยที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากๆอะไรเงี้ยณิชาก็รับมือไม่ถูกค่ะ
อือหือ อืม
ก็เลยแบบตอนนั้นคือรู้สึกเสียความมั่นใจมากๆแล้วก็ พอเราเป็นแบบนั้นน่ะเราไม่ชอบตัวเองเลย
อืม
ไม่ชอบที่เอ้ยทำไมทำอะไรเราก็ไม่มั่นใจไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยได้มานั่งคิดกับตัวเองจริงๆใหม่ว่าเฮ้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจริงอย่างที่เขาพูดไหม ทำไมณิชาถึงเอาคำของคนอื่นมาตัดสินตัวเองแบบนี้ไม่รักตัวเองเลยอะไรเงี้ยณิชาก็เลยมาเริ่มคุยกับตัวเองใหม่ว่า ที่เราไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดแล้ว เรารู้ตัวดีอะค่ะเรารู้ดีที่สุดว่าเราทำอะไรอยู่เราคิดอะไรเราทุ่มเทแค่ไหนกับงานงานหนึ่ง ก็เลยมาคิดใหม่ค่ะแล้วก็ได้ข้อคิดกลับมาว่าสิ่งที่เราให้ความสำคัญ มากกว่าทุกอย่างมันควรจะเป็นเรื่องของการที่เราเคารพตัวเอง รักตัวเองเคารพตัวตนของตัวเองให้มากๆว่า เรา คู่ควรกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ไม่ใช่ให้คำพูดของคนอื่นมาบอกว่าณิชาไม่เหมาะเลยณิชาไม่น่าได้เลยทำไม่ได้หรอก
อืม
ไม่จริงเขาเป็นคนที่ไม่รู้คนหนึ่งแต่คนที่รู้ตัวดีที่สุดคือเราเองค่ะ
อืม เยี่ยมมาก
นั้นก็ได้ ความคิดนี้มาแล้วหลังจากนั้นก็ เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆค่ะก็ดีใจมากที่ มีคนรอบข้างที่ดีด้วยแล้วก็ ดีใจขอบคุณตัวเองเหมือนกันที่วันนั้นเรามีสติกลับมาคิดกลับมารักตัวเองด้วยไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับสิ่งนั้นนานๆอะไร
ดีมากครับ
แล้วก็พอมาจนถึงวันนี้ค่ะก็ได้มาร่วมงานกับทาง L'Oreal Paris ก็
อือหือ
รู้สึกภูมิใจมากที่จะได้เป็นกระบอกเสียง เล็กๆอีกคนหนึ่งที่จะได้พูดเรื่องนี้ให้ทุกคนหันกลับมา ให้ความสำคัญกับตัวเองจิตใจร่างกายและคุณค่าในตัวเองในแบบที่ทุกคนเป็นค่ะ
มือกับคุณณิชาด้วยนะครับนี่แหละครับ เป็น Worth It Icon ของเราคนแรกได้ฟังจุดเปลี่ยนมาเป็นที่เรียบร้อยมาที่ PP กันบ้างก็เป็นหนึ่งคนที่ แน่นอนมีความเป็นตัวเองสูง This is me นี่คือ PP Grid อยากถามถึงวันที่เราก็มีจุดเปลี่ยนเหมือนกันแชร์ให้ได้ฟังหน่อยครับ
ก็จริงๆก่อนหน้านี้ละกันครับก่อนที่จะเข้ามาทำงานตรงนี้อย่างเงี้ยครับผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยสิ่งที่เรากำลังแสดงออกอยู่หรือการที่เราเป็นตัวเราอะไรเงี้ยมัน คนอื่นจะชอบหรือเปล่าเราก็คอมเมนต์กับตัวเองด้วยอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายพอเราได้มาทำงานตรงนี้จริงๆได้ลองลงไปทำงานในแบบที่เราอยากทำ present ตัวเราในแบบที่เราอยากเป็น ซึ่งพี่ก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันทำให้พี่มีความสุขมากๆด้วยแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างจริงที่ทำให้แบบเหมือน fulfill ชีวิตเรา ใน part ที่ใหญ่เลยด้วยครับผมแล้วก็จริงๆเป็นเพราะแฟนๆด้วยนะครับผมแฟนๆที่ให้กำลังใจเรา support เรามากขนาดนี้ด้วยตรงนี้มันเลยทำให้พียิ่งมีกำลังใจที่อยากทำงานมากขึ้นด้วยแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆสำคัญของพีด้วยครับผมและพีก็เชื่อว่าจริงๆทุกคนก็คู่ควรกับการที่จะได้เป็นตัวเองในแบบที่อยากเป็นครับ
สุดยอดปรบมือกับ PP ด้วยแฟนๆส่งเสียงมาได้
Worth it ไหมคะ Worth it
Worth it ไหม
Worth it ไหมคะสอง member ใหม่ของ L'Oreal Paris คือนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่แบรนด์รู้สึกภูมิใจ และแบรนด์รู้สึกว่าเราไม่ได้เลือกใครก็ได้ขึ้นมาวันนี้ เราเลือกคนที่ respect ตัวเองไออย่างณิชาเป็นคนที่เป็นไอคอนของ self worth จริงๆ เขามีความเชื่อสิ่งนี้จริง ๆ แล้วการที่คนเรามีความเชื่อสิ่งนี้จริง ๆทำให้ทุกครั้งที่เขาพูดออกมาว่า because you are worth it because I'm worth it มันมีพลังมัน powerful พีพีเป็นอีกหนึ่งคนที่ทางแบรนด์เห็นว่า พีพีเป็น icon of inclusivity พีพีเป็นวันนี้เพราะว่าพีพีเป็นตัวของตัวเองมั่นใจ แล้วเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าวันนี้พีพีมีแฟนๆที่รักพีพีมาก เยอะมากในประเทศนี้นะคะ แค่วันนี้อย่างเดียวเราก็รู้สึกว่าเห็นแล้วว่าคนรักพีพีมาก แล้วพี่เชื่อว่าที่คนรักพีพีเพราะว่าพีพีเป็นตัวของตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ new member สองคนนี้แสดงออกถึง การเป็น worth it
ใช่แล้ว
member ของเรา
คู่ควรสุดๆเลยจริงๆนะครับเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่รู้สึกได้แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์ผ่านทาง
คู่ควรมาก
TikTok ด้วยนะครับผมมาที่พี่ชมพู่กันบ้างนะครับเชื่อว่าพูดถึงคำนี้อยู่หลายครั้งเพราะแน่นอนแม่โอ้โหอยู่กับงาน L'Oreal Paris มาโดยตลอด แต่อยากให้แชร์วันนี้เช่นเดียวกันว่าก่อนที่จะมาถึงวันนี้ที่โอ้ successful มากในทุก areas of life เลย แล้วก็ powerful มากตามสคริปต์เลยนะ คือแบบว่า powerful แล้วก็ successful อันนี้จริงๆ แล้วทุกคนสัมผัสได้คืออยากจะถามว่ามีจุดเปลี่ยนก่อนหน้านี้แล้วก้าวข้ามผ่านยังไงครับ
จริงๆอาจจะไม่ได้มีจุดเปลี่ยนที่มันถึงขั้นแบบว่าหักเหอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่า พอได้เข้ามาทำงานในวงการเริ่มเข้ามาทำงานในวงการเนี่ยก็ มันก็เหมือนกับว่ามันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างแหละที่มันทำให้เราเกิด self doubt อะไรเงี้ยค่ะก็แหมเล่าย้อนไปแล้วมันจะเหมือนคนแก่เล่าเรื่องความหลังอะเนาะความที่อยู่มานานมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มันก็จะมี feel ที่แบบเราไม่ได้ถูกเลือกหรือว่าเราไม่ได้รับโอกาสที่ดีแล้วเราก็จะมองว่าเอ๊ะทำไมโอกาสเหล่านั้นหรือว่า บทบาทดีๆหรือว่าอะไรดีๆทำไมมันไม่มาถึงเราสักทีอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอ๊ะหรือว่าฉันไม่สวยหรือว่าฉันไม่เก่งหรือว่าฉันเล่นละครไม่เก่งหรือฉันเป็นอย่างนั้นหรือฉันเป็นอย่างนี้ฉันซึ่ง ก็มีหลายเสียงที่บอกเราว่าเอ้ยลองทำอย่างนั้นสิลองเป็นอย่างนี้แต่ก็รู้สึกว่าพอทำแล้วมันไม่ใช่ตัวเรา ก็คือมันเรารู้สึกว่า เราสมมุติไม่ได้อะเราไม่สามารถที่จะเป็นคนอื่น ก็รู้สึกว่าอยู่ไม่ได้มันไม่มีความสุขก็ขอเป็นเราอย่างนี้แหละก็ก้มหน้าก้มตาทำงานแล้วก็โฟกัสกับเนื้องานไปอะไรเงี้ยค่ะแล้ววันหนึ่งเมื่อมันถูกที่ถูกเวลาเนี่ย มันจะเป็นวันของเราเองแต่ว่าขอให้ stay true to yourself เพราะว่าชมเชื่อว่าถ้าเราสมมุติว่าเราจะต้องเป็นคนนั้นคนนี้มันเป็นได้ไม่นานหรอก เพราะว่า your true color will show ฉะนั้น ตัวเองแล้วก็เคารพ ฟังเสียงข้างในตัวเองแล้วก็ถ้าเป็นตัวเองมันเป็นได้ตลอดอยู่แล้วแล้วยูก็จะเป็น OG แล้วยูก็จะมีแค่เพียงคนเดียวค่ะ
ปรบมือกับแม่ด้วยครับ นี่ stay true to yourself นะ แล้ว time will tell ระยะเวลาเนี่ยแหละ จะเป็นตัวพิสูจน์นะครับ แล้ววันนี้ก็พิสูจน์ไม่ใช่แค่แม่ด้วย แต่ว่า Icon Worth It Icon ทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับผม วันนี้มีโครงการดีๆในงานเหมือนกัน อยากให้คุณพอลลี่ได้แชร์ให้ฟังกับโครงการ Stand Up ครับ
ค่ะก็นอกเหนือจากกิจกรรมที่เราพูดหรือแม้ว่า tagline ที่ทุกๆคนพูดว่า because you are worth it เรามีอีกกิจกรรมหนึ่งคือ Stand Up Against Street Harassment ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งนี้ต่อยอดมาค่ะ ต่อยอดมาจากที่ คล้ายๆกับที่ณิชาพูดเมื่อกี้ว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเราถูกสังคมตัดสิน อันนี้คือการถูกคุกคามบนท้องถนน เรามีผู้หญิง 80% นะคะ ที่เราไปสำรวจมาบอกว่าเขาเคยโดนถูกคุกคามในพื้นที่สาธารณะ และอีก 76% ทั้งผู้หญิงและผู้ชายบอกว่าเขาเคยเห็นเหตุการณ์ที่มีคนถูกคุกคามบนท้องถนน แต่ไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันอย่างไร และสิ่งนั้นมันอาจจะก่อให้เกิด self doubt มันอาจจะก่อให้เกิดความไม่มั่นใจ และทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรหรอ เขาทำไมต้องโดนสังคมทำอะไรอย่างนี้กับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยร่วมมือกับองค์การไม่แสวงหาผลกำไรนะคะ เพื่อที่จะค้นหาวิธีให้ทุกๆคนจัดการกับสถานการณ์แบบนั้นได้อย่างปลอดภัย ซึ่งจริงๆมันมีวิธีการง่ายๆ ทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ และ mission ของเราคือเราต้องการที่จะบอกเป็นกระบอกเสียงให้ทุกๆคนรู้ว่าสิ่งนี้ไม่สมควรเกิดขึ้นในสังคม และเรามีวิธีในการที่จะป้องกันตัวเอง รวมถึงช่วยปกป้องคนอื่นในฐานะถ้าเราเห็นเหตุการณ์ได้ค่ะ
ครับผมสามารถฝึกอบรมได้ที่ไหนฮะ
สามารถฝึกอบรมได้ที่ www.standup-international.com ค่ะ
นะครับก็จะเป็นคอร์สออนไลน์แบบสั้นๆครับผมเยี่ยมมากแม่ฟังโครงการนี้แล้วรู้สึกไงบ้างครับเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งเลย
สั้นๆ 10 นาทีค่ะ
ก็เป็นโครงการที่ดีค่ะก็ใช้เวลาแค่10 นาทีเท่านั้นเนาะแล้วก็คือทั้งคุณผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายไม่ว่าจะเป็นใครก็คือสามารถ เข้าไปดูได้นะคะเราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแสดงออกถึงความที่มันไม่โอเคกับพฤติกรรมแบบนี้อะไรเงี้ยอย่างที่คุณพอลลี่บอกก็คือว่าบางทีเราโดนแซวหรือว่าบางทีเราโดน
เนาะ
มองด้วยสายตาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนแบบใช้บริการรถสาธารณะอะไรเงี้ยแล้วก็โดนแบบว่าการกระทำที่ไม่เหมาะสมแล้วบางทีแบบเหมือนเราโดนทำแล้วเราไม่กล้าแล้วเราก็เฮ้ยทำไมเราถึงเพราะอะไรอะทำไมเขาถึงแบบ
อืม อืม
เหมือนไม่ให้เกียรติอะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่ามันไม่โอเค
อืม
นะก็ นั่นแหละค่ะเข้าไปดูได้ว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง
จริงครับ www.standup-international.com เลยนะครับสุดท้ายนี้อยากให้ทั้งสามท่านได้ แชร์แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับของตัวเองนะฮะหรือว่าอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนที่ให้ทุกคนได้มีคุณค่าของตัวเองเพราะเชื่อว่าทั้งสามท่านเชื่ออยู่แล้วว่าทุกคนมีคุณค่าของตัวเองให้ส่งต่อนี้ผ่านทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์กับคุณณิชากันเลยครับ
ค่ะก็ เอ่ม ถ้าจะไปพูดเป็นคำพูดเฉยๆ คนอาจจะ มองไม่เห็นภาพ คือณิชาอยากให้ทุกคนมีความมั่นใจในตัวเอง ให้ทุกคนเคารพตัวเอง แล้วก็ให้เกียรติตัวเองให้มากๆค่ะ อย่างโครงการที่มีขึ้นมาณิชาเชื่อว่า เป็นโครงการที่สำคัญมากที่จะทำให้คนกลับมาเห็นแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยร่างกายเนี้ยจิตใจเนี้ยเป็นสิทธิ์ที่เราจะได้ปกป้องตัวเองด้วย เรียนรู้ที่จะได้ปกป้องตัวเองและผู้อื่นด้วยอะไรเงี้ยณิชาก็ ค่ะพอกลับมาเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความมั่นใจเคารพตัวเองให้เกียรติตัวเอง ซึ่งถ้าแชร์ในมุมของณิชาเนี่ย ณิชา มี3อย่างนี้ได้มาจากการที่เรามี self awareness กับตัวเองก่อนว่า เรา ชอบไม่ชอบอะไรเราดีไม่ดีตรงไหน ไม่ได้หมายความว่าให้ look down ตัวเองนะคะแต่อะไรที่เรายัง พัฒนาได้อีกบ้างเรายังไปต่อได้อีกบ้าง ก็พัฒนาเลยค่ะจนกว่าเราจะมั่นใจในตัวเองจนกว่าเราจะรู้สึกว่าฉันพร้อมแล้วที่ จะทำทุกอย่างในแบบที่ฉันอยากจะเป็นอยากจะทำอะไรก็คือ ทำได้ทุกอย่างที่เราตั้งใจไว้ก็อยากให้ทุกคนมั่นใจแล้วก็มีความสุขในความเป็นตัวเองให้มากๆเราทุกคนมีค่าในแบบของตัวเองเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครค่ะ แบบฉบับมันไม่มีอะไรขีดได้เลยว่า เส้นนี้คือเส้นที่ ถูกต้องเส้นนี้คือเส้นที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมั่นใจในแบบที่ตัวเองเป็นให้มากๆรักตัวเองให้มากๆค่ะ
ขอบคุณคุณณิชาครับพี่ๆครับส่งต่อความมั่นใจความเชื่อมั่นในคุณค่าตัวเองในแบบของเราเชิญเลยครับ
ครับก็เสริมจากพี่ณิชาแล้วก็เสริมจากพี่ชมแล้วกันครับผมก็พี่เชื่อว่าจริงๆแล้วเหมือนอย่างที่พี่ชมพูดเลยคือการที่เราจะ pretend ว่าเราจะเป็นใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราคงทำมันได้ไม่นานหรอกจริงๆเรื่องนี้ก็เหมือนเป็นประสบการณ์ที่ตัวพี่เองก็เคยผ่านมาแล้วด้วยจริงๆพี่เชื่อว่าการที่เราเป็นตัวเองเนี่ยแหละการที่เราให้เกียรติตัวเองเคารพตัวเองแล้วก็ ทำงานทุกๆอย่างของเราในแบบที่เราอยากทำอย่างเงี้ยพี่เชื่อว่าสิ่งเนี้ยอย่างน้อยอ่ะถึงเราจะประสบความสำเร็จหรือเราไม่ประสบความสำเร็จแต่อย่างน้อยเรามีความสุขที่เราจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากเป็นทุกๆวันแน่นอนครับผม
เยี่ยมมากพี่ชมครับเชิญครับ
ค่ะก็ ขอพูดในมุมมองของ คนที่อยู่มานานกันแล้วกัน <laughs> ก็คือว่า เห็นตรงกันกับน้องณิชาอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าการที่เราจะ สามารถ repeat กับตัวเองได้ว่าเราคู่ควรเราคู่ควร you're worth it เนี่ย มันไม่ใช่แค่เราส่องกระจกแล้วก็สะกดจิตบอกเรานะตัวเองนะว่าแบบว่าเอ้ย ฉัน worth it ฉันสวยที่สุดฉันที่สุดแต่ว่ามันต้องมาจากการที่เราไม่หยุดพัฒนาตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ นะก็รักตัวเองยังไงก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะสะกดจิตอย่างเดียวไม่พอค่ะก็ฝากด้วยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานไหนทำอะไรคุณจะเป็นแม่จะเป็น นักศึกษาจะทำงานจะอะไรคือ สิ่งที่ทำอยู่ทำให้ดีที่สุดแล้วก็หมั่นพัฒนาตัวเองเรื่อยๆค่ะ
และนี่แหละครับ 3 Worth It Icon ของเราทั้ง 3 คนนะฮะจาก L'Oreal Paris นั่นเองครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณณิชาคุณพีพีกฤษฏ์และคุณชมพู่อารยาด้วยนะครับขอบคุณคุณโพลี่ด้วยนะครับเรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีเลยนะครับสำหรับลำดับถัดไปอีกช่วงเวลาพิเศษเรียนเชิญลุกขึ้นมาได้เลยนะเดี๋ยวทีมงานช่วยกันเคลียร์เวทีสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับโอกาสนี้ครับเรียนเชิญขึ้นบนเวทีครับ May I invite onto the stage once again the General Manager of Consumer Product Division L'Oreal Thailand Mr. Chris Driver. Please join us on stage once again.
เอาละครับ ช่วงเวลาสำคัญช่วงเวลาสุดพิเศษนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าครั้งนี้ L'Oreal Paris จะมาปลุกความเป็นตัวคุณ because you worth it ครับวันนี้เรามาตอกย้ำความคำนี้แหละ งั้นเราอยากให้ทุกคนได้พูดพร้อมๆกัน ทั้งที่อยู่บนเวทีนะฮะ Worth it